ถ้ารักมาก ก็จะแค้นมากพลอยเฌอมาลย์เป็นผู้หญิงที่น่ารักในจุดหนึ่งนะ นางเคยพูดกับเรานานมากเลยเขาบอกว่าตอนหนูเป็นหนูตอนหนูก็รักผัวของหนูทุกคนแหละ
อ่า เหมือนแม่
เราก็มองว่าฉันเข้าใจนางคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้ทุกอย่างให้หมดเลยถ้ามึงเอาความรักกูไปได้ เวลาเลิกแล้วแล้วกูจับอะไรได้มึงจงเอาความเกลียดกูไปด้วยรู้จักทั้งสองคนแต่เข้าใจทั้งคู่ถ้าอยากสนุก ยังไม่หยุด
ถ้าไม่มีคู่
อย่ายุ่งกับพลอยเฌอมาลย์
อืม
เพราะนางจะหยุดแล้ว นางจะหยุดกับคนคนนั้นฉันว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยนะ ถ้ารักมาก ก็จะแค้นมาก และถ้าเชื่อใจมากแล้ววันหนึ่งมาเจอความจริงอะไรใดๆ เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะโกรธเขาจะเสียใจ เพราะว่า เขาบอกว่า เขาไม่เคยคือเจอ พลอยเฌอมาลย์เป็นผู้หญิงที่น่ารักในจุดหนึ่งนะ นางเคยพูดกับเรานานมากเลยประมาณเกือบ20 ปีที่แล้วตอนนั้นเขาเป็นแฟนกับ พี่โดม
อ่า
แล้วเขาเลิกไปแล้วตอนนั้นเขาเลิกไปแล้วแล้วบอกเรานี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เรานี่นับดีกับทุกคนเลยนะแต่แล้วเขาชอบเป็นเพื่อนกับเขาเลิกไปแล้วเขาจะเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าเขาบอกว่าตอนหนู
แฟนเก่า
เป็นหนูตอนหนูก็รักผัวของหนูทุกคนแหละ
อ่า เหมือนแม่แม่ก็
เขาพูดคำนี้ว่าหนูก็รักคนหนูก็รักผัวทุกคนแหละที่ตอนที่เป็นผัวหนูหรือเป็นแฟนหนูเงี้ยซึ่งแบบเราก็มองว่าฉันเข้าใจเลยฉันเข้าใจเลยความคนอื่นอาจจะตกใจหรืออะไรก็แล้วแต่ว่านี่ถ้าเราไม่ได้มองว่า แบบว่าเขาเป็นดารานะจะต้องอย่างนั้นจะต้องอย่างนี้จะต้องมีแบบแผนมีอะไร
เป็นดารา
ให้รู้ได้เลยว่า นางคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้ทุกอย่างให้หมดเลยถ้ามึงเอาความรักกูไปได้ เวลาเลิกแล้วแล้วกูจับอะไรได้มึงจงเอาความเกลียดกูไปด้วย นี่คือผู้หญิงซึ่งมันคือผู้หญิงอ่ะมันคือมันรักได้มันก็เกลียดได้ยิ่งรักมากมันยิ่งเกลียดมากเขาเป็นนักแสดงเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคุณเขาไม่ใช่แม่ชีแม่ชียังหนีเที่ยวกันเลยอ๋อ คือกินข้าวอยู่
หอยผู้มา
แล้ว น้องข้างๆยื่นโทรศัพท์มานี่
อ่า
BITCH แล้วก็ บุหรี่เสียงสูง
อ่า
สาลี่เสียงสูงอะไรเนี่ยแล้วก็ ต้องโกรธขนาดไหนถึงจะเป็นอย่างนั้นได้แต่เข้าใจเลยนะคะเข้าใจว่าความเป็นผู้หญิง อย่างที่บอกสรุปเลย เคยพูดไว้ว่า โลกมันหมุนได้ด้วยเงินไม่ได้ด้วยความรัก เช่นเดียวกัน ในการหมุนของความรักก็หมุนพร้อมความเกลียดไปด้วยและถ้ามึงทำให้กูไม่พอใจหรือทำให้กูเสียใจมากแค่ไหนมึงก็อย่าอยู่ดีเลยถ้าจะบอกว่าวงการเรามีมิติใหม่ๆ ความที่ โซเชียล โทรศัพท์มือถือมันอยู่ในมือ
อยู่ในมือ
แล้วเรามันเสี้ยวเดียวเวลาคนโกรธอะ ไม่ต้องอย่าถ้าไม่ได้บอกว่าแค่ผิดหรือถูกหรือควรไม่ควรอะไรนะคะให้มองแค่ว่า ก็คนมันเสียใจก็คนมันแค้นใจมันก็ ออกไปอย่างนั้นอย่างน้อยที่สุดอะ อย่างน้อยที่สุดแม่รู้สึกนะว่า ฉันชื่นชมในความจริงใจของนางที่มีต่อ
อ๋อ
ตัวเอง ต่อตัวเองซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองโดยที่ไม่ได้ในโหมดนั้นน่ะฉันคือ
ซื่อสัตย์เนี่ย
พลอยเฌอมาลย์ที่รักคนคนหนึ่งเคยรักคนคนหนึ่งฉันไม่ใช่พลอยเฌอมาลย์ที่เป็นนางเอกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นใดๆในโลกของโซเชียลโลกออนไลน์ค่ะมันทำให้เราเห็นตัวจริงของคนคนนั้นมากขึ้นแล้วคุณจะเลือกรักหรือไม่รักเขาได้เลยเพราะว่าอะไรทุกคนแบบไพ่แบบ แจกไพ่แบบจริงๆไพ่ในสำรับของตัวเองจริงๆหงายไพ่มาหมดแล้วเลือกเอาว่าคุณยังรักคนนี้อยู่หรือคุณจะไม่รักเพราะอะไร
หงายหมด
ก็อย่าได้รู้กันไปว่า เราอะ อยู่ฝั่งเขาหรืออยู่ฝั่งใครหรือเราเพราะว่าจะบอกว่าบางคนก็เสพแล้วผ่านๆแต่บางคนก็เสพแล้วก็
อิน
ถ้ามันเป็นเรา
อ่า
ให้ลองคิดก่อนถ้าเป็นฉันฉันคงด่าให้เพื่อนฟังฉ่ำฉันคงใช้คำพูดพวกนี้แหละ ฉ่ำแต่ด้วยความที่มันออกมาเป็นทรงอย่างเงี้ยในสาธารณะก็เลยกลายเป็นว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าอยากให้เห็นใจอยากให้เห็นใจกันหมดแหละว่าแบบ
อืมอืมอืม
นะ พลอยเฌอมาลย์ ในสายตาของคนข้างในอ่ะก็คือพลอยเฌอมาลย์ก็คือ
ในเวอร์ชันที่แม่รู้จักเขามา
ผู้หญิงคนหนึ่งที่โคตรจริงเลยนางจะถ้านางชอบใครนางสนิทใจกับใครนางจะเต็มที่นางจะเต็มที่เป็นคนเต็มที่
อ่าอ่า
ถ้าไม่ชอบอะไรที่ผ่านมานางก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนางก็จะเต็มที่เหมือนกันก็ไม่ชอบแต่มันก็ดีไหมดีกว่าแบบโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะแต่ข้างหลังด่ากันฉ่ำเลยหลังไหม้เลย
แทงเหรอแทงเหรอแทงเหรอ
แบบข้างหลังแบบถลกหนังหลังไหม้อะไรอย่างเงี้ยรู้จักทั้งสองคนแต่เข้าใจทั้งคู่นะ
เออ ทั้งสองฝ่าย
เข้าใจว่าเด็กวัยเนี้ย สไตล์เนี้ยผู้ชายสไตล์เนี้ย
อารมณ์ประมาณ
ทรงนี้เป็นแบบนี้สไตล์นี้ถ้าเกิดเอาจริงๆแล้ว ทรงฮิปฮอปว่า
เข้าใจ
เฮ้ยแบบเฮ้ยมันเป็นฮิปฮอปอ่ะมันจะเป็นแบบว่าแบบมันเป็นฮิปฮอปมันจะมีความแบบ
อาจจะ โยโย่
จะมีความแบบโปรยเสน่ห์มีความแบบว่าแบบว่าสอบมันจะ babe มันเราเอาคำว่า babe มาจากไหนอีพวกฮิปฮอปไงเขาโอผู้หญิงเก่ง
อ่าใหญ่ ใหญ่
ใช่คนฮิปฮอปเขาโอผู้หญิงเก่งเขาโปรยเก่งแล้วก็ในทรงของนั้นก็ เข้าใจได้นะคะเข้าใจได้ว่ามันอาจจะยังไม่ถึงวัยของเขาที่จะจริงจังกับใคร อันนี้ก็ ต้องเข้าใจ คิดว่าเวลาเราจะกับด้วยความที่น้อง
จ้ะ
ฮิปฮอปของเราอ่ะเขาเป็นเด็กอยู่นะ เขาเป็นเด็ก
ในช่วงวัยเขาหนึ่ง
เป็นช่วงวัยเขาเป็นทรงของเขา พอเราเห็นตั้งแต่วันแรกแล้วที่เราเห็นก็อ้าวเขาจีบกันเหรอ ฉันเอามือทำอย่างนี้ นิดนึง
ซึ่งน้องผู้ชายเขาก็ไม่ผิดเพราะว่ามันเป็นช่วงวัยของเขา
ฉันอ่ะถูกฉันเอามือทำงี้นิดนึง นิดนึง
แม่เหมือนรู้อะไรมาเนอะ
ไม่ใช่รู้ค่ะแต่ว่าดูจากทรงว่า
เอาไม่ได้รู้อ่ะนึก
ไม่น่าจะหยุดง่ายๆเลยน่าจะแบบว่าอันใดใดผิดไหม ถ้าผิดต้องแยกเป็นข้อๆค่ะ
อ่ะเข้าใจเข้าใจ
ผิดต้องแยกเป็นข้อๆถ้าอยากสนุก ยังไม่หยุด
ถ้าไม่มีคู่
อย่ายุ่งกับพลอยเฌอมาลย์
อืม
อย่ายุ่งกับพลอยเฌอมาลย์ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลอยเฌอมาลย์ ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พลอยเฌอมาลย์เพราะอะไรเพราะนางจะหยุดแล้ว นางจะหยุดกับคนคนนั้นแหละดังนั้นอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่แบบฉันก็ไม่ใช่แบบ ฉันก็ไม่ใช่ผู้รู้หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นแหละแต่ว่าพยายามที่จะเข้าใจในทุกๆเรื่องความที่แบบเราก็แค่ เหมือนทุกๆคนนะคะที่ได้รู้ข่าวอยู่แค่นี้เราเข้าใจทั้งผู้หญิงเข้าใจทั้งผู้ชาย